มาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครชอบทานขนมเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้ยายไหมมีขนมมานำเสนอค่ะ พี่น้องจ๋า ขนมปูกะเอค่ะ อร่อยค่ะเจ้านี้ค่ะ ถ้าใครเคยซื้อไปทานแล้วจะบอกเลยว่า อร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ เจ้านี้เขามีมานานแล้วนะคะ ซื้อกินทีไรไม่เคยผิดหวังค่ะ อร่อยจริงๆเลยค่ะ ไปทานคู่กับกาแฟเนี่ย อื้อหือ ฟินเลยค่ะพี่น้องค่ะ แป้งเขานี่นุ่มละลายเลยค่ะ อร่อย แล้วก็ยิ่งไส้มะพร้าวอ่อน ไส้บลูเบอร์รี่ ชาไทย ไส้กาแฟอะไรพวกนี้ค่ะ ต่างๆพวกนี้ค่ะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมนี่ของโปรดยายไหมก็คือไส้มะพร้าวอ่อนค่ะ อื้อหือ กินนี่แบบว่ากัดลงไปนี่หอม หอมมะพร้าวเลยค่ะพี่น้องจ๋า บอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เอาไปทานคู่กับกาแฟก็ได้ ไปทานเปล่าๆก็ได้ค่ะ นั่งเล่นทานเพลินๆค่ะ ไส้เขานี้หอม ทุกไส้นี่ไม่มีผิดหวังค่ะ ความอร่อยของเขาค่ะ ก็ขอขอบคุณผอ.บอยแปดริ้วที่ซื้อมาฝากค่ะ อร่อยมากค่ะ นี่ยายไหมแกะมาให้ดูแล้วค่ะ อันนี้ไส้มะพร้าวค่ะ นี่ค่ะ ไส้มะพร้าวอ่อนค่ะ อร่อยมากจ้ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆจะมาเลือกไส้ไหน มายายไหมจะจับให้ดูค่ะ ยิ่งไส้บลูเบอร์รี่นี่ อื้อหือ อร่อยค่ะ สรุปแล้วก็อร่อยทุกชิ้นเลยค่ะพี่น้องจ๋า ไม่ผิดหวังค่ะ ไปทานกับยายไหมค่ะ เลือกคนละชิ้นละชิ้นค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายไหมเอานำเสนอขนมอร่อยๆมาให้พี่น้องชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับยายไหมแน่เด้อค่ะเด้อ แล้วยายไหมมีอะไรใหม่ๆ มีอะไรมานำเสนอของอร่อยๆให้ดูอีกค่ะ ให้กินให้อยากกันอีกค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้นำเสนอขนมอร่อยๆค่ะ ช่วงนี้อากาศก็หนาวแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ บ้านนอกเรานี่หนาวมากๆเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ